ยว่าสิเอาข้าวให้ไก่ว่าสิถามมันก่อนแล้วว่ามันจะสิกินบ่นี่ข้าวเจ้านี่ มันสิกินเป็นบ่ว่าจั่งใดมาคุยกันเบิ่งกันน่ะ กินบ่นี่ข้าวเจ้านี่ กินเป็นบ่คือกินแต่ข้าวเหนียวอืมเอากินโลดเด้อเป็นไทยก่อนเด้อมื้อนี้เอาเป็นไทยก่อน ให้ให้กินข้าวเจ้าเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือข้าวเหนียวบ่อือเอาตัวนั้นบ่เกี่ยวบ่ได้มีส่วนร่วมออกไปเลย เป็นแค่ผู้อาศัยหนีบ่ต้องมา มาเล่นสาวก็สิมากินเฮียนเขาติไป
เป็นที่ลงที่ลิง
<laughs> มาเล่นสาวแหม นี่มาเล่นสาวนี่ สาวลูกติด ลูกติดสี่โต ผู้บ่าวมาติดแล้ว
ขึ้น
<laughs> ไก่อั่นซื้อเพิ่นมาเลี้ยงเพิ่นเอาไปเลี้ยงไว้นาบัดนี้มันเคยนอนใต้ต้นไม้แหมเอามาขังไว้เป็นอาทิตย์เดี๋ยวนี้มันจั่งอยู่ กินข้าวนี่ก็บ่เป็นบัดนี้ล่อกินซุมื้อซุมื้อหลายบัดนี้ยามบัดนี้เราบ่ให้เฝ้าเราเลย
เกี่ยวข้าวให้แล่น
เออแต่กี้เอาข้าวให้แล่นหนีบ่รู้ฮอดกินข้าวแต่กี้หากินเอาเองนะ หากินข้าวบ่เป็น หากินไปทั่วทีปทั่วแดน นี่มื้อนี้ได้กินข้าวเจ้าเด้มื้อนี้ ข้าวหอมมะลิอย่างดี <laughs> อาหารผู้บ่าวสิมากินนำหวะผู้อาศัย ผู้อาศัยสิมากินนำไรนี้แหละ